ไม่ได้ออกงานกันนานมากเลย
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคนเขามารอเราแต่เช้าเลยนะ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นอยู่แล้วแบบไม่ไม่ว่าจะทุกงานก็ตื่นเต้นอยู่แล้ว
ใช
แต่พ่อเราห่างหายจากการออกอีเวนต์ไปนานพอสมควรก็ตื่นเต้นกว่าเดิมแบบเมื่อกี้ก็คือแบบ หัวใจ
อา ใช
ช่วงที่หายไปแฟนคลับถามถึงไหมว่าเพราะปกติเราจะออกงานเป็น
่ อืม
เขาจะเป็นเรื่องอะไรเงี้ยพอได้มาเจออย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นแล้วก็คิดถึงมากๆใช้คำว่าคิดถึงมากๆจริงๆค่ะเพราะว่าอย่างหนูอะไม่ได้ออกอีเวนต์มาเลยเพราะว่ารักษาตัวเอง
ใช่
อ่าใช่ใช่
เยอะมากๆใช่ค่ะก็พอกลับมาแบบได้เจอทุกคนแล้วก็ได้รับพลังที่อบอุ่นเหมือนเดิมเลยค่ะ
อา
อ่ะอย่างตอนนี้สุขภาพเราเป็นยังไงบ้าง
เรียกว่าดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูก็ต้องรักษาทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจด้วยเพราะว่าแบบต้องตอนนี้ก็เข้าคอร์สบำบัดอยู่ใช่ค่ะก็ลงลงไปประมาณ
อืม
สามสี่ คอร์สแล้ว
จริงๆเราเสียใจไหมที่เราไม่ได้ออกงานเพราะว่ามีแต่เบคออกเราแบบ
อ๋อ ก็ฝากฝากให้น้องช่วยแบบว่า
<chuckles>
อืมฝากความคิดถึงให้แฟนๆเพราะว่า
ใช่ๆ
ในใจหนูก็อยากเจอทุกคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ สู้เต็มที่ทุกๆเท่าเท่าที่ทำได้เลย
หลังจากที่ หลังจากที่เราเข้ารักษาแล้วคุณหมอวินิจฉัยว่าเราป่วยเป็นอะไรเรา
อ๋อคือตอนแรกอะที่หนูป่วยครั้งครั้งครั้งก่อนใช่ไหมคะคือเหมือนหนูปวดภายใน physical อะไรร่างกายทั้งหมดอะค่ะแล้วคือเขาไม่สามารถระบุเอ่อสุขภาพได้เลยว่าแบบป่วยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยหมอก็เลยบอกว่างั้น
อืม
you ต้องคุยกับจิตแพทย์แล้วแหละเพราะว่า ปวดท้องปวดหัวโดยที่ physical ร่างกายปกติดีทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เลยคุยกับเอ่อนักจิตแพทย์ใช่ค่ะก็ เอ่อเขาก็ระบุว่าหนูเป็น panic กับเอ่อ วิตกกังวล
อา
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็เข้าคอร์สรักษาไปเรื่อยๆ
ย้อนกลับไปอาการนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
น่าจะเป็นช่วงที่แบบ ทำงานเยอะๆใช่ค่ะทุกวันเหมือนแบบหลายๆปัจจัยรวมกันมากๆเช่นพักผ่อนไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะกินข้าวไม่ตรงเวลา
Yeah. Yeah.
แสดงว่าณตอนนี้ก็รักษาด้วยการกินยาควบคู่ไปด้วยกับ
ใช่ ยังไม่ถึงขั้นกินยาใช่ค่ะคือนักจิตวิทยาที่หนูคุยอะเขาไม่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 อยากให้กินยาเพราะว่าสมองเรายังไม่แบบ
อ๋อยังไม่ถึง
ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบอยากฆ่าตัวตายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเคมีสมองในปกติแต่แค่คือวิตกกังวลเฉยๆ
ใช่ มันจะ มันจะวิตกไปก่อนหน้าว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วคือไม่ ไม่ ไม่
ถ้างั้นพี่พี่ก็ถามวิธีการรักษาเขารักษาเรายังไงแบบว่าบอกให้เราคิด
อืม
อ๋อ
ยังไง
คือบำบัดอย่างแรกเลยก็คือเราต้องรักตัวเอง Love yourself แล้วก็ทำอะไรที่
อะฮะ
อย่างเช่นการกินข้าวอ่ะ ช่วงแรกๆหนูจะไม่กินข้าวเลย แล้วพอบำบัดไปเรื่อยๆอ่ะเขาก็จะให้แบบว่า เออในเมื่อเรากินข้าว เราก็ต้องให้ร่างกายรักษาตัวเองนะ ในเมื่อเราจะรักตัวเองเราก็ต้องกินข้าวนอนให้พออะไรเงี้ยค่ะแบบ love yourself ก่อนเลยอันดับแรก
แสดงว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวเองเป็นหลักเลย
ใช่ อยู่ที่ความคิดด้วย เพราะว่าเหมือนความคิดเราอ่ะ มัน มันรันตลอดเวลาใช่ไหมคะ ก็เลยต้องให้กำหนดความคิดตัวเองว่าอย่าวิตกกังวลไปก่อนหน้าใช่
เหมือนอาการเราจะออกตอนที่คนเยอะๆแบบเออ เหมือนจะมีอาการตอนที่คนเยอะๆไหมหรือว่าไงเอ่ย
เกี่ยวค่ะ แบบเวลาคน คนเยอะมากๆ หรือว่าเสียงดังมากๆ มันจะ มันจะตกใจแล้วก็เหมือน
อืม
เหมือนหัวใจมันจะเต้นแรงมากๆ มือสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นมากๆ
ก็คือเริ่มฝึกได้ฝึกด้วยตัวเองให้กำลังใจยังไงบ้าง
ให้กำลังใจทุกวันแหละ แบบมีอะไรก็ทักมาคุยได้เสมอ หรือเราก็ทักไปหาว่า เออ วันนี้เป็นไงบ้าง เสร็จอิเวนต์ก็จะทักไปหาว่ากินข้าวหรือยัง คือเป็นไรก็เล่าให้ฟังได้เสมอใช่
ฟรีนเบคเองใกล้ชิดแบบเวลาออกงานเนี้ยเห็นเห็นอาการเขาไหมอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ย
ถ้าแบบมันกำลังจะเริ่ม
หนูหนู หนูรู้เลยว่าเขาจะเป็น panic ใช่ เหมือนเมื่อกี้ที่หนูรู้ว่ามันจะแบบเสียง เสียงดังอะ
เสียงจะดัง
หนูก็จะกระซิบบอกแล้วว่า เออ มันจะเสียงดังนะ แบบให้รู้ไว้จะได้ไม่ ไม่ตกใจ ใช่ค่ะ
จากเมื่อคืนก็ทำได้ดีเวลาขึ้นเวทีก็รับผิดชอบหน้าที่เราได้ดียิ้ม
เต็มเต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
ใช่
แบบว่าพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆโอกาสอยู่แล้ว
Yeah.
แล้วแบบว่าหนูไม่อยากให้ทุกคนแบบ มันสะ มันเอา เอา control มากๆในเรื่อง
อ่ะ
Yep.
ร่างกายอะไรเงี้ย หนูก็เต็มที่เท่า เท่าที่หนูจะทำได้จริงๆ
คือเราเพิ่งมาเป็นใช่ไหมตอนที่แบบเอ้ยมันมีงานเยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ แบบแต่แต่ก่อนคือไม่กินข้าวเลยแบบไม่เอาเลยอะไรเงี้ย
อย่าง
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือกินได้เยอะขึ้นแล้วก็
ดูเอนจอยกับสิ่งรอบตัวเยอะขึ้น
แบบ ใช่ใช่
เราสามารถออกงานได้ปกติยังหรือว่ายังต้อง limit งานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหนูว่าปกติได้แต่ว่าก็ต้อง ต้องดู limit ว่ามันมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะใช่
อา มันก็คงมี limit ตัวเองแหละเนาะ
ใช่ มันต้อง คือ คือชีวิตคนเรามันต้องมี limit ว่าแบบเออเราไหวแค่นี้นะอะไรเงี้ย
ใช่
อย่างเวลาไปงานอ้าวอยู่ดีคนนั้นไปคนเราไม่ได้ไปอย่างเงี้ยแฟนคลับก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่มาอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขาไหมบางคนรู้สึกสงสารไปดูเรา
อ๋อ หนูคิดถึง
เดี๋ยวเราเก็บไปนอยอีก
หนูคิดถึงมาก หนูก็อยาก อยากไปหาทุกคนแบบว่าถ้าแบบมีโอกาสได้มาเจอกันในทุกๆงานก็อยากให้มาเจอกัน เพราะว่าหนูก็อยากเจอทุกคนเหมือนกัน คิดถึงทุกคนมากๆค่ะ
เอออ่ะงานแฟนมีตไปถึงไหนแล้วของเราเดินทางหลายประเทศมากแล้ว
<laughs>
นะ
Fan meet
บินเป็นนกเลย
ใช
เออ่ อัป
<laughs>
ก
เดตมีอะไรบ้างที่ผ่านมา
็
เอ่อ ที่ผ่านมามีจีน
อะฮะ แล้วก็มีฟิลิปปินส์ใช
แล้วก็ ฟิลิปปินส์ มาเก๊า
่
ใช่
เออเป็นยังไงบ้าง feedback แฟน
สนุกมาก
ใช
ทุกคน enjoy กับเราแบบสุดๆ
่
แบบว่าไม่ไม่คิดว่าวันหนึ่งอ่ะจะได้ไปเจอแฟนคลับที่แบบต่างประเทศเนาะ
มัน มันน่าตื่นเต้นอะที่เราได้ไปประเทศใหม่ ๆ แล้วก็ไปแบบเจอคนใหม่ ๆ แล้วก็เราก็แบบ เออ เอนจอยกับทุกอย่าง
อาหาร
ใช่อาหาร
อาหารสังคมการเดินทางหรือแม้แต่แบบอากาศสภาพแวดล้อมนะตรงนั้นคือ
ก็คือต้องปรับ ปรับหมดเลย ใช่
เออแล้วหลังจากนี้จะเดิน
เรียกว่ามันเกิน เรียกว่ามันเกินคาดไหมคะที่แบบเป็นแฟนคลับแบบหลากหลาย
สุด ๆค่ะสุดๆ
สุดๆค่ะ
ค่ะ
แบบไม่ไม่ไม่คิด
เราไม่เคยคิดเนาะ
อืม
แล้วหลังจากนี้เราจะบินไปไหนอีก
เหมือน
เอ๊ะ พูดได้ไหมนะ
<laughs> เหมือนแว่วๆว่า
แกแกล้งพูดมา
พูดได้ไหมนะ
แว่วๆว่าจะฟิลิปปินส์แล้วก็
เดี๋ยวนะ อันนี้ได้
อ้าว
เออ
เดี๋ยวนะ
มีปรับเงินเหรอมีปรับเงินเหรอ
แล้วก็
เอ่อ
อ้าว
พูดได้ไหมพี่
พูดได้ไหม ได้เหรอ
เอ่ออะไร
ฮ่อง ฮ่องฮ่องกง
ฮ่องก ง
and
แอร์
สิงคโปร์
Singapore
แอร์
yeah
ยาสิงคโปร์ฮ่องกง
แล้วก็อีกหลาย ๆประเทศที่เดี๋ยวจะมาเรื่อย
ใช่
ๆ ค่ะ
นี่นี่คิวยาวถึงสิ้นปีเลยปะเนี่ย
หนูว่าใช่ ใช่
หนูว่าถึง
หนูว่าถึง
ถึงค่ะถึงถึงถึง
แล้วแล้วอย่างโปรเจกต์งานแสดงล่ะ
อ๋อ
อ๋อ The The Passenger
เดี๋ยวมีใช่ เดี๋ยวมีหนังค่ะก็เหมือน
เออเห็นพี่เซนบอกจะทำ
เดือนหน้าน่าจะเปิดเวิร์กช็อปกันแล้วค่ะ
ใช่
น่าจะเป็นเรื่องที่แบบ น่าจะเป็นบทบาทใหม่ๆละกันที่จะได้เห็นเราสองคนค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากฝากแฟนคลับยังไงบ้างเพราะว่าขนาดซีรีส์จบไปนานแล้วเราก็มีหลายคู่แต่ว่าคู่เราคนก็ยังแน่นอยู่
Yeah.
อ๋อ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆการ support แล้วก็สนับสนุนตลอดแบ่บเวลาที่เรารู้จักกันเลยก็
ใช Yeah.
อยากบอกทุกคนว่า ขอให้ทุกคน happy ในทุกๆวันเนาะแล้วก็ขอให้มีความสุขทั้งแบบสุขภาพแล้วก็ทางใจ
Yeah. Uh, thank you for your support. Thank you for always supporting us. No, no matter what we do. I mean, the series has been ended for a long time, but you guys are still here, and that's because we're one family.
ใช่ น่ารัก
And hopefully you have happiness in your heart every day, and no matter what, what's beside you as well. Love you so, so much.
ก็ยืนยันว่าฟรีนก็จะแข็งแรงเพื่อทุกคน
Yes.
สู้
หนูจะสัญญาว่าหนูจะแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ทำได้ทำได้ทำได้
ครับ